นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีวัยรุ่นใจร้อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สามแล้วนะครับ ตอนที่สามนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสื่อกลางของการสื่อสารข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่เจาะลึกลงไปในส่วนของสื่อกลางของการสื่อสารข้อมูลนะครับ แล้วก็การสื่อสารข้อมูลที่จะกล่าวถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หมายถึงการสื่อสารข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายนะครับ ระบบเครือข่ายของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นจำพวกของคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออะไรทำนองนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับ การสื่อสารข้อมูลทุกชนิดนะครับ จะต้องอาศัยสื่อกลางเสมอนะครับ เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อนำทางข้อมูลนะครับ จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสื่อกลางของการสื่อสารข้อมูลเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ มาต่อไปนะครับ การสื่อสารข้อมูลนะครับ ผ่านระบบเครือข่ายนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ ณ บทเรียนนี้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับ หนึ่ง ก็คือสื่อกลางประเภทสายสัญญาณนะครับ ก็คือสื่อกลางที่อยู่ในรูปแบบของสายไฟส่งสัญญาณนั่นเองนะครับ และสองนะครับ สื่อกลางประเภทไร้สายนะครับ ก็คือไม่มีสายนั่นเองนะครับ ก็คือสื่อกลางนะครับที่อยู่ในรูปแบบของคลื่นนะครับ ที่เดินทางผ่านอากาศนะครับ ในวันนี้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของสื่อกลางประเภทสายสัญญาณนั่นเองนะครับ สื่อกลางประเภทสายสัญญาณนะครับ ในสายสัญญาณแบบแรกนะครับ ที่ครูนำมาวันนี้ก็คือสายคู่บิดเกลียวนะครับ หรือ Twisted Pair นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ทองแดงที่จะถูกจับพันกันเป็นคู่ๆนะครับจำนวนสี่คู่สายนะครับ เพื่อลดสัญญาณรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะครับ สายคู่บิดเกลียวเนี่ยหรือ Twisted Pair เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง ยู ที พี และ สอง ก็คือ เอส ที พี นะครับ ยู ที พี นะครับ ก็คือสายตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ สาย ยู ที พี ตัวนี้คือสายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนนะครับ หรือ Unshielded Twisted Pair นะครับ ก็คือไม่มีฉนวนหุ้มนั่นเองนะครับ ไม่มีฉนวนหุ้มยังไงนะครับ อยากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ เขาจะมีสายทองแดงนะครับ ที่จะพันกันเป็นสี่คู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นด้ายนะครับ เป็นสิ่งที่มาในสายนะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับ ว่าเขาจะใส่อะไรมานะครับ บางทีก็เป็นลวดนะครับ เพื่อช่วยในการสอดสายนะครับ หรืออะไรต่างๆนานานะครับ มันเป็นกระบวนการผลิตนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับตรงนั้นนะครับ ส่วนที่เราจะยุ่งก็คือตรงนี้นะครับ สายคู่นะครับ ตรงนี้รวมกันทั้งหมดจะเป็นแปดสายใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปลอกพลาสติกนะครับ อยู่ด้านนอกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ ยู ที พี หรือสายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มนะครับ ส่วน เอส ที พี หรือสายคู่บิดเกลียวที่มีฉนวนหุ้มนะครับ เอส ที พี ตัวนี้ย่อมาจาก Shielded Twisted Pair นะครับ ดูจากลักษณะนะครับ อันดับแรกนะครับ ความแตกต่างก็คือว่าจากด้านซ้ายนะครับเขาก็จะมีทองแดงที่จับพันกันมานะครับก็จะมีแค่สี่คู่ ฝั่งนี้ก็มีสี่คู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนที่แตกต่างหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตเห็นกระดาษตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่กระดาษนะครับ เป็นโลหะชนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นพวกจำพวกแผ่นฟลอยด์นะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ครูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่นะครับ ครูไม่สามารถระบุได้นะครับ แต่เป็นลักษณะเป็นแผ่นฟลอยด์นะครับ เป็นโลหะนะครับ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงแกนกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเช่นเดียวกันนะครับ เพื่ออาจจะเป็นในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงนะครับ ของสายนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกด้ายแล้วก็พวกเส้นลวดนะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับตัวสายสัญญาณนั่นเองนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ก็คือตรงนี้เขาจะมีฉนวนหุ้มเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนั่นเองนะครับ ความแตกต่างของสองตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มหรือ ยู ที พี นะครับ เขาก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือ หนึ่ง ราคาถูกนะครับ สอง น้ำหนักเบา สาม ติดตั้งง่ายนะครับ สี่ มีความยืดหยุ่นนะครับ ดัดโค้งงอได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเขาเขาไม่ค่อยมีอะไรอยู่ข้างในสายนะครับ มันทำให้เราสามารถจะทำให้เขาโค้งจะงอไปทางไหนก็ได้นะครับ มันจะง่ายนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะหักไปเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของเขานะครับ ไม่เหมาะกับการใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่อยู่ห่างไกลนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ สาย ยู ที พี หรือ เอส ที พี หรือทั้งหมดเรียกทั้งหมดก็คือสายคู่บิดเกลียวเนี่ยนะครับ เขาจะใช้ในการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายนะครับ ในระดับ LAN นะครับ เป็นวง LAN เขาเรียกว่าวง LAN นะครับ แอล เอ เอ็น นะครับ ย่อมาจาก Local Area Network นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบของการสื่อสารข้อมูลแล้วนะครับ อันนี้มันจะลึกเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ สายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้มหรือว่า เอส ที พี นั่นเองนะครับ ข้อดีของเขาครับก็คือส่งข้อมูลได้เร็วกว่า ยู ที พี นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่จะส่งข้อมูลได้เร็วกว่า ซึ่งทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีตัวสายสัญญาณตัวนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะแยกเป็น category นะครับ ที่บางทีเราอาจจะเคยได้ยินนะครับ Cat หนึ่ง Cat สอง Cat สาม Cat สี่ Cat ห้า ปัจจุบัน Cat แปด กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะมีความสามารถในการส่งข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น ก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นเป็นจะเป็นส่วนปลีกย่อยต่างหากนะครับ เป็นคุณสมบัติของสายนะครับ ทีนี้ข้อดีในส่วนที่สองก็คือป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับ ก็คือเขาจะจะมีฉนวนภายในใช่ไหมล่ะครับ ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ลดสัญญาณรบกวนต่างๆได้ดีมากนะครับ ต่างเมื่อเมื่อเทียบกับ ยู ที พี นะครับ เอส ที พี จะลดสัญญาณรบกวนได้ดีกว่านะครับ ส่วนข้อเสียนะครับเขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าแน่นอนครับ ข้างในสิ่งที่อยู่ในสายนะครับ มันเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกลวดพวกพลาสติก พวกฉนวนอะไรต่างๆนานานะครับ ที่ผู้ผลิตเขาได้ยัดเข้าไปนะครับทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น มันก็ส่งผลให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีความยืดหยุ่นน้อยคำว่ายืดหยุ่นน้อยนี่หมายถึงว่า ด้วยความที่ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในสายเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นพวกลวดพวกพลาสติกนะทำให้มันแข็งขึ้นนะมันมีโครงสร้างที่แข็งขึ้นทำให้มันอาจจะดัดงอได้ไม่มากนักนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือราคาแพงกว่านะครับ ประสิทธิภาพดีกว่าคุณภาพดีกว่า แน่นอนว่าราคาต้องแพงกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป สายคู่บิดเกลียวเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าสาย LAN เนี่ยเราจะเจอมันได้ที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับภาพแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว switching นะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเขาจะเป็นส่วนที่เป็นจุดศูนย์รวมในการเชื่อมต่อต่างๆของหน่วยงานหรือในอาคารนะครับ ก็คือจะมีการเชื่อมต่อไปหลายๆจุดนะครับ ตัว switching เนี่ยก็จะช่วยนะครับ โดยมีสื่อกลางก็คือสาย LAN หรือว่าสายคู่บิดเกลียวตัวนี้นะครับ เป็นสื่อกลางในการสื่อสารของอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในหน่วยงานหรืออาคารของเรานะครับ ต่อมานะครับภาพขวามือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ switching เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ในจุดทำงานเล็กๆนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อมากมายนักนะครับ ก็อาจจะใช้เป็น switching ขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอร์ตนะครับ ก็นี้ก็จะช่วยในการเชื่อมต่อของระบบเครือข่ายณจุดนั้นๆนะครับ แล้วก็ภาพต่อมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Wi-Fi router นะครับ ที่เขาจะช่วยกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ไปสู่มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะใช้สื่อกลางนะครับ ก็คือสายคู่บิดเกลียวเช่นเดียวกันนะครับ ในการช่วยในการกระจายสัญญาณนะครับ จากเชื่อมต่อจากอุปกรณ์หนึ่งไปอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นพวกเราเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะใช้สื่อกลางที่เป็นสาย LAN นี่แหละนะครับ ช่วยในการเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน ส่วนภาพสุดท้ายนะครับขวามือนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาจะเป็นหัวหัวสำหรับสายคู่บิดเกลียวหรือว่าสาย LAN นะครับเขาเรียกว่าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เราจะใช้หัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ตในการเชื่อมต่อในลักษณะนี้นะครับ ส่วนภาพตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพอร์ตตัวเมียนะครับเขาเรียกว่าพอร์ตตัวเมีย ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ อันนี้พอร์ตตัวเมียเนี่ยเขาก็จะเป็นที่ใช้ให้ตัวผู้เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะประกอบกันได้พอดีนั่นเองทำให้การเชื่อมต่อนั้นสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูสายสัญญาณต่อไปกันเลยนะครับ สายสัญญาณลำดับต่อไปของเราก็คือสาย coaxial นะครับ บางทีก็อาจจะได้ยินพวกช่างหรืออะไรเขาคุยกันครับว่าเขาอาจจะเรียกว่าสาย coax นะครับ เรียกสั้นๆนะครับ ชื่อของมันก็คือสาย coaxial นะครับ ตัวสายนี้จะประกอบด้วยลวดทองแดงนะครับ ที่จะเป็นตัวนำสัญญาณนี่ครับ ลวดทองแดงตรงแกนกลางตัวนี้นะครับ อ่า ห่อหุ้มด้วยฉนวนป้องกันคำว่าฉนวนป้องกันที่ว่าเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับตรงขาวๆเนี่ย อันนี้จะเป็นสีใสๆนะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายมากนะครับแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับทีนี้นะครับจากนั้นก็จะหุ้มด้วยนะครับ เส้นลวดทองแดงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถักเป็นร่างแหนะครับร่างแหตรงนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของร่างแหนะครับเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ สาย coaxial นะครับเขาก็จะมีข้อดีก็คือหนึ่งราคาถูก สอง น้ำหนักเบานะครับสาม สามารถติดตั้งได้ง่าย สี่ มีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับคำว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งานณที่นี้นะครับหมายถึงว่าเขาสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายอย่างนะครับเช่นนะครับแต่ก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับคอมพิวเตอร์นะครับในยุคก่อนตอนนั้นน่ะยังไม่มีสายคู่บิดเกลียวเกิดขึ้นมานะครับสายคู่บิดเกลียวที่เราพูดถึงมาเมื่อกี้นะครับมันยังไม่เกิดขึ้นมามันมีแต่สาย coax นะครับตัวนี้ สมัยก่อนนะครับคอมพิวเตอร์ก็ใช้สาย coax นี่แหละครับในการเชื่อมต่อจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งในการสื่อสารหากันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็เปลี่ยนไปเป็นสายคู่บิดเกลียวหรือว่าสาย LAN ที่พูดคุยกันไปแล้วเมื่อกี้ณปัจจุบันนะครับจะใช้ตัวนั้นนะครับ ส่วนสาย coax เนี่ยก็จะผันตัวกลับมาอยู่ที่เป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อจากเสาสัญญาณมายังโทรทัศน์มายังกล่องดิจิตอลโทรทัศน์ของเรานะครับหรือทุกวันนี้ก็ยังใช้ในหมวดของกล้อง ซี ซี ที วี หรือกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ทีนี้นะครับข้อเสียของเขานะครับก็คือหนึ่งนะครับถูกรบกวนจากสัญญาณภายนอกได้ง่ายนะครับสองใช้ได้ในระยะไม่ไกลมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับว่าระยะประมาณเท่าไหร่นะครับจะอยู่ท้ายบทเรียนนะครับคราวนี้ค้างไว้ก่อนนะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับต่อไปนะครับ สาย coaxial เนี่ยเราจะเจอมันได้ที่ไหนบ้างนะครับอ่าอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับหนึ่งนะครับกล้องวงจรปิดนะครับบางรุ่นนะครับที่ยังเป็นกล้องวงจรปิดแบบอนาล็อกอยู่นะครับ เอ เอช ดี นะครับก็อาจจะใช้ สาย coaxial นะครับในการเชื่อมต่อนะครับส่งสัญญาณภาพจากตัวกล้องมายังเครื่องบันทึกก็ว่ากันไปนะครับ ภาพนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าหัว บี เอ็น ซี นะครับ บี เอ็น ซี ที่ใช้กับสาย coax นะครับตัวนี้จะเป็นตัวผู้ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับก็คือใช้มาประกอบกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนรูปทีวีตรงนี้นะครับครูพยายามจะยกตัวอย่างให้เราเห็นว่านะครับเรายังใช้งานสาย coaxial เนี่ยอยู่ที่ โทรทัศน์นะครับหรือก็คือกล่องโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับที่เราใช้กันที่บ้านนะครับ ภาพด้านล่างนี้ก็จะเป็นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับสังเกตว่าด้านหลังนะครับเขาก็จะมีพอร์ตตัวเมียนะครับสำหรับ หัว บี เอ็น ซี นะครับที่จะใช้กับสาย coaxial เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือจุดที่เราสามารถเจอสายพวกนี้ได้นะครับซึ่งมันปัจจุบันเนี้ยก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับ สายสัญญาณไฟเบอร์ออปติกนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็อาจจะดูหรูหรานิดนึงนะครับเพราะว่าเริ่มเป็นที่นิยมในปัจจุบันมากๆนะครับ สายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสายใยแก้วนำแสงนะครับ ตัวสายด้านในนะครับจะทำจากใยแก้วนะครับ หรือพลาสติกที่มีเป็นเส้นบางๆนะครับ ที่มีลักษณะเป็นเส้นบางๆนะครับ คล้ายเส้นใยแก้วนะครับ และก็จะมีฉนวนหุ้มด้านนอกนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกและการฉีกขาดด้วยนะครับ ทีนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สายใยแก้วนำแสงที่ว่าเนี่ยหรือไฟเบอร์ออปติกที่ว่าเนี่ยตรงแกนกลางนะครับ ที่จะเป็นตัวนำสัญญาณแสงเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับ ว่าเขาจะใช้วัสดุแบบไหน บางทีก็จะเป็นพวกใยแก้วจริงๆอ่าบางทีก็จะเป็นพลาสติก พลาสติกที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ที่เหมาะกับการใช้งานก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนของข้อดีนะครับ ของสายใยแก้วนำแสงเนี่ยก็คือสามารถบรรจุข้อมูลได้จำนวนมากนะครับ ก็คือสามารถส่งข้อมูลได้จำนวนมากๆนะครับ แล้วก็สองนะครับมีขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับสามก็คือมีอายุการใช้งานที่นานนะครับ ทีนี้นะครับข้อเสียของเขาก็คือสายใยแก้วนำแสงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีความเปราะบางนะครับ แตกหักง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งเนี่ย ก็ต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็คือจะรู้ว่าควรจะทำแบบไหนนะครับ บริหารจัดการการวางสายแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็สองนะครับการติดตั้งนะครับ จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษด้วยนะครับ ทำให้มันค่อนข้างจะยุ่งยากในการติดตั้งนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับทำได้ดีกว่าสองสายที่ผ่านมามากๆเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ สายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเราสามารถเจอมันได้ที่ไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราเตอร์ Wi-Fi ที่อยู่บ้านเรานะครับ ทุกวันนี้นะครับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเรานะครับสำหรับบ้านใครที่ติดอินเทอร์เน็ตนะครับไว้ที่บ้านนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเราเตอร์นะครับ ที่จะรับสัญญาณจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอีกทีนึง แล้วก็มากระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราอีกทีนึงนะครับ ระยะทางจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ย จากบ้านเราเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ใกล้อยู่ไกล แต่โดยส่วนมากก็น่าจะอยู่ไกลนะครับ ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็จะใช้สายไฟเบอร์ออปติกนี่แหละครับ เชื่อมต่อมาจากสำนักงานของเขามาที่บ้านของเรานะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับเขานิยมใช้สายไฟเบอร์ออปติกแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำงานมันสามารถส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานสูงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือลำดับแรกนะครับ ในจุดที่เราจะสามารถพบเจอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในบริเวณโรงเรียนของเรานะครับ ก็จะมีตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อยู่ที่บริเวณต่างๆของโรงเรียนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ เชื่อมต่ออยู่กับเครื่องนั้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในปัจจุบันนี้ก็มีการนำ เอาสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมาใช้ในการเชื่อมต่อในการส่งสัญญาณภาพแล้วนะครับ เท่าที่คุณทราบนะตอนนี้นะครับมีแบบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่เป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับช่วยในการส่งข้อมูลภาพสัญญาณภาพเนี่ยในระดับ โฟร์ เค เนี่ยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพตรงนี้นะครับ ภาพลักษณะนี้นะครับ อันข้างล่างเนี่ยสามเส้นเนี่ยก็คือสายคู่บิดเกลียวนะครับ หรือว่าสาย LAN นั่นเองนะครับ ที่เรารู้จักกันเราพูดกันใน สายลักษณะที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ ไอสายเล็กๆตัวนี้นะครับ ภาพตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นภาพที่อยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่มีการเชื่อมต่อเยอะมากๆนะครับ เขาก็เลยนิยมใช้สายไฟเบอร์ออปติกแทนนะครับ เพราะว่าจะช่วยในประสิทธิภาพการทำงานของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการ เป็นจุดศูนย์รวมการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ จะใช้ จะนิยมใช้ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ภาพด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ ก็คือ ลักษณะของหัวหัวแจ็คนะครับต่างๆ ที่ใช้กับสายไฟเบอร์ออปติกนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายที่ยังไม่ได้อธิบายเลยนะครับ อันนี้ก็คือสายไฟเบอร์ออปติกแบบต่างๆ ที่มีในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ ถ้าจะพูดให้ลึกลงไปมันก็จะมีสายไฟเบอร์ออปติกแบบ single mode แล้วก็ multi-mode อะไรนี้ก็ว่ากันมันก็จะลึกเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องของคุณสมบัติของสายต่างๆนะครับ ในส่วนของสาย ยู ที พี หรือว่าสาย LAN แบบไม่มีฉนวนหุ้มนั่นเองนะครับ ความเร็วสูงสุดของเขาจะอยู่ที่หนึ่ง จิกะไบต์ per second นะครับ ก็คือใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยเขาสามารถส่งข้อมูลได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่ง จิกะไบต์นะครับ ณ ตรงนี้ข้อมูลณตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลแบบกลางๆนะครับ ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่านะครับสาย LAN นะครับ หรือว่าสายทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตของเขานะครับ อาจจะมีความสามารถที่สูงกว่า มีความกว้างของสัญญาณที่สูงกว่านะครับ แต่ตรงนี้นะครับที่ครูยกตัวอย่างมาจะเป็นเพียงแค่ข้อมูลทั่วไปแบบกว้างๆนะครับ จะไม่สามารถระบุเจาะจงลงไปในบางชนิดได้นะครับ บางทีมันอาจจะมีสายที่มีคุณภาพดีกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะจัดอยู่ในหมวดของ ยู ที พี หรือว่า เอส ที พี ก็ได้นะครับ ประสิทธิภาพอาจจะสูงกว่านะครับ ต้องขอทำความเข้าใจไว้ก่อน ตรงนี้เป็นข้อมูลในระดับกลางๆนะครับ เป็นตัวกลางให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ในระดับเบื้องต้นนะครับ โอเค กลับมาต่อนะครับ ระยะทางที่สามารถใช้ได้นะครับ สาย ยู ที พี ตัวนี้นะครับ ระยะทางที่สามารถใช้ได้ก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ถ้าหลังจากถ้าเลยหนึ่งร้อยเมตรเป็นต้นไปนะครับ สัญญาณก็จะมีการ drop ลงมานะครับ หรือสัญญาณมันจะลดคุณภาพลงอ่าทำความเข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับ การนำไปใช้งานโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ครูได้กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วว่าสาย LAN นะครับ หรือว่าสาย ยู ที พี หรือว่า เอส ที พี เนี่ย ก็ทุกวันนี้นะครับนิยมใช้ในการเชื่อมต่อในเครือข่ายของระบบคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ ถัดมานะครับ สาย เอส ที พี นะครับ หรือสาย LAN สายคู่บิดเกลียวที่มีฉนวนหุ้มนั่นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ก็คือ สิบ จิกะไบต์ per second หรือ สิบ จิกต่อ หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะครับ ระยะทางเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปในระบบ LAN ปัจจุบันนี่แหละครับ โอเค ต่อมานะครับคือสาย coaxial นะครับเขาจะมีความเร็วสูงสุดในการส่งข้อมูลนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ per second นะครับ อันนี้แค่ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้หนึ่งจิกเลยนะครับหนึ่งจิก สิบจิกนะครับ อันนี้แค่ หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ ถ้าสงสัยว่า อ่าหนึ่งเมกะไบต์กับหนึ่งจิกเนี่ยต่างกันแค่ไหนนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์นะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์เท่ากับหนึ่งจิกะไบต์นะครับ แสดงว่าแสดงให้เห็นว่านะครับ การส่งข้อมูลของสาย coaxial นะครับยังเป็นรองสาย ยู ที พี มากๆ หรือ เอส ที พี มากๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสายที่เคยเกิดมานานแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ ระยะทางในการใช้งานนะครับไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ ถ้าเกิน ห้าร้อย เมตรไปนะครับ สัญญาณก็จะ drop ลงนั่นเองนะครับ การใช้งานนะครับเขาใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สมัยก่อน ซึ่งครูได้กล่าวมาแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็จะใช้สำหรับทีวี แล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ สายใยแก้วนำแสงหรือว่า ไฟเบอร์ Optic Cable นะครับ ความเร็วสูงสุดในการส่งข้อมูลจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย จิกะไบต์ per second นะครับ ตรงนี้ก็จะมีความรวดเร็วมากๆเลยเมื่อเทียบกับพวกนี้นะครับ เร็วมากหลายเท่าเลยนะครับ ระยะระยะทางการใช้งานนะครับมากกว่า สอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็การใช้งานโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็นสายแกนหลักสำหรับระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือว่าจะเป็นการเป็นสายสัญญาณนะครับในการส่งข้อมูลข้ามเมืองนะครับ ถ้าเป็นประเทศในฝั่งที่เขามีทะเลนะครับ การเชื่อมต่อระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีนะครับไม่ใช่บางทีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีจริงๆนะครับเขาวางสายเคเบิลลงในลงใต้น้ำทะเลเลยครับ ก็คือเป็นสายเคเบิลขนาดใหญ่นะครับ ที่เป็นสายใยแก้วนำแสงนี่แหละนะครับ วางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจากเมืองใหญ่ๆไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการทำมาแล้วนะครับ เขาก็จะนิยมใช้สายใยแก้วนำแสงนี่แหละครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับมันใช้ในระยะทางมากกว่า สอง กิโลได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลได้เร็วมากมากเลยนะครับ โอเค ต่อไปเลยนะครับ ในท้ายบทเรียนวันนี้นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องของ ยู ที พี นะครับ เอส ที พี นะครับ ยู ที พี ก็คือสายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีฉนวนหุ้มนะครับ ส่วน เอส ที พี ก็คือสายคู่บิดเกลียวแบบมีฉนวนหุ้ม ทั้งสองสายนี้เป็นสายประเภทเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่ว่ามีฉนวนหุ้มหรือไม่มีฉนวนหุ้มนะครับ แล้วก็โดยทั่วๆไปแล้วเขาจะเรียกว่าสาย LAN นะครับ เรียกกันง่ายๆนะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือสาย coaxial นะครับ ที่เราได้อธิบายกันไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายเป็นสายใยแก้วนำแสงนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ทั้งสายทั้งสี่ประเภทนี้นะครับ เป็นสื่อกลางประเภทสายสัญญาณนะครับ เราจะเรียนรู้กันแค่สี่ประเภทนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ในบทเรียนต่อไปนะครับ เราจะพูดกันในเรื่องของ สื่อกลางประเภทไร้สายนะครับ ก็คือสื่อกลางที่อยู่ในรูปแบบของคลื่นที่เดินผ่านอากาศนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้แหละครับวัยรุ่นนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ครูได้พัฒนางานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับวัยรุ่น